สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างานเทครับ พี่ร็อกหนึ่งป๋ามาแล้วครับ ดูป๋าถอย นี่ พี่ร็อกครับ เดี๋ยวดูป๋ายกแน่นอนครับ พี่หลงมาแล้วนะวันนี้นะ FN 527ครับ นี่เป็นล็อกกี้ครับ เดี๋ยวไปถ่ายป๋าซับ พี่ร็อกครับ รอนะ นี่ป๋าบัตรเรามาแล้วครับ ขาแรงนะ FN 527S ครับ 6D16 195ธรรมดาครับ ครับผม195ครับ10 สปีดนะ นี่ สุดซอยครับ รอนะ เดี๋ยวมารอถ่ายคุณปู่ให้ดูนะวันนี้นะ นี่มาดูครับ เด็กกล้าสับยกหรือเปล่า ไม่ยกนะวันนี้ไม่ค่อยยกกันโดนแดดครับ โดนแดดก็เลย วันนี้แดดแรงนะวันนี้นะ ไอ้มาแล้วครับพระเอกเรา นี่ <laughs> ไปดีบ้าพลังครับ ถอยดันอย่างเดียว นี่ เดี๋ยวพระเอกสับยกให้ดูครับ นี่ ดันสุดซอยครับดันสุดซอย แรงนะคันนี้นะ เฟืองได้นะครับ เมกาสองคันนี้เฟืองได้เลย สุดซอยโอ้โอ้ลงแล้ว ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ครับสุดซอยเลย พากันตัดเที่ยวออกกันแล้ว นี่ดูสับยกครับ จับตาครับโอ้ย้อนแสงเหรอ โอ้แทร็คเตอร์ พอดีเลยแทร็คเตอร์บัง โอ้ไม่ยกครับ ดูลากออกครับดูลากออก รอเลยครับหมวกแก๊ป ใส่หมวกเลดนี่รอนะ8E ครับ เร็วแรงทะลุนรกครับ B160CL หลิวกงครับ รับประกันความแรงโดยปั๊มดูเซอร์ครับ ไป วันนี้แปลกครับวันนี้ ใส่เต็มแม็กเลย ขอตัดภาพมายังพี่หลงครับ ดินแห้งๆนะวันนี้ ไป รอเหมือนกันครับ เป็นเจ้าขาวเกาะติดเลย พากลับมาดูหลิวกงต่อครับ โอ้วันนี้จวดเลยนะ นี่มาแล้วครับพระเอกสุดหล่อเรามาแล้วครับ เมกาซีรีส์500นะ ยูโร3ครับ ไอ้ เมกาบ้าพลังเรามาแล้วครับ เหลือไม่มีหมดครับ24ดันให้สุดซอยให้ดูครับ ดันครับดันดันดัน สายดันกระแทกท้าย สุดซอยครับ นี่ สับยกหรือเปล่าเรามารอดูกันครับ อ้าว โอ้สุดซอยเลยหนู ตามมาด้วยพี่ร็อกครับ FXZ 240นะ โอ้แรงครับ เฟืองได้นะ240แรงมาครับ โอ้โห ไม่อยู่นะ เอาพี่ร็อกเราไม่อยู่ครับ โอ้ย สุดจัดเลยอ่ะ นี่ นี่ขอตัดภาพมาเกาะติดที่ล็อกเราครับ เอ๊ะนี่เป็นล็อกเล็กนะครับเป็น ล็อกเล็กนะตัวหนังสือใหญ่นี่คือล็อกเล็กครับ แต่ตัวหนังสือเล็กน่าจะเป็นล็อกใหญ่ อันนี้เป็นหัวเล็กครับ แต่วางเครื่อง24มานะ ไม่ได้วางนะครับ เครื่องตัวเดียวเลย24ครับ มาคอยดูสับยกครับ โอ้ยไม่ยก ไม่ ล็อกกี้นางฟ้าแท้ครับ ไม่ออกครับ เหนียวหนึบ เรียบร้อยครับ ฟันไม่ดำจำกันไม่ได้นะ นี่ครับมาดูพี่ร็อกครับ พี่ร็อก38นะ วางเครื่องของมันเร็วมาครับ พี่ร็อกถอยดันให้ดู นี่ ไปเริ่มๆเลยยางเรเดียนนี่เอาอยู่หรือเปล่ามาดู โอ้โห ค่อนข้างน่วมนะอ้าวพี่ร็อกมาอีกครับ โอ้สุดซอยครับหนูน่วมจนน่าหนู อ้าวพี่ร็อกตามมาอีกคันครับ พี่ร็อกเกาะโบนะ FZ 195ครับ นี่โอ้ เทหายสุดซอยครับ สับยกหรือเปล่าครับ สไตล์แกจะ สับกระโดดกระโดดนะนี่ สไตล์ลูกพี่แกจะสับกระโดดกระโดดครับนี่ พี่ร็อกเกาะโบ ยกหรือเปล่าครับ นี่ ปลาแกไม่ลากให้ยกนะ เอา ลากออกเลยครับ มันไม่หลุดนะ ซ้ายลง นี่ จวดเลยนะวันนี้นะ ดูเซอร์เรานี่สุดจัดเลยครับวันนี้ ดูถอยครับดูถอย ถอยเกียร์สี่นะ นี่อ่ะโอ้โหจวดเลย นี่ วันนี้น่าถ่ายนะวันนี้ เราถ่ายให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า เนี่ยนะ เร็วแรงทะลุนรกครับ นี่ ลากหายเลยลากหายเลยครับ เร็วมากเลยวันนี้ นี่มาดูการถอยนี่ ถอยเกียร์สี่เลยครับ โอ้โหจวดจวด อ่ะ ขอตัดภาพมาดูป๋าครับ ป๋าบัตรขั้วพี่ลงมานะวันนี้ ออกล่าแล้วครับสุดซอยครับนี่ FN 527 195ครับ พี่โบธรรมดานะพี่หลงธรรมดานะไม่ได้ขอโบคันนี้ เดี๋ยว บอกป๋าแล้วครับส่งสัญญาณให้ยกล้อ เดี๋ยวป๋าจะสับยกให้ดูนะ จะขึ้นหรือเปล่า โอ้ไม่ยกครับ นี่ <laughs> พอดินหมดแล้วแรง นี่ลากออกนี่ นี่ ลีลาครับ แรงครับแรงแรง นี่ สวยนะสดนะคันนี้เดิมๆครับ เป็นรถบริษัทนะ 6F60 ไปเทไกลนะวันนี้ เทมุมนู้นเลยครับ เราจะมาปิดท้ายกับ เดก้าครับ Isuzu FXZ 270 นะ สดนะคันนี้สดมากเลย นี่ครับ เครื่องเป็น 6HK นะ 240 แรงม้าครับ ตั้งลำมาแล้วครับ มาถอยเข้ารันเวย์มา ดันเดินๆครับ ดันโชว์ครับดันโชว์เอา เป็นเฟืองเร็วนะคันนี้นะ เฟืองน่าจะอยู่เฟือง11ครับ โอ้สุดซอยเหมือนกันแหละอ่ะ8E บ้าพลังเราก็มาแล้วครับ โอ้ สุดซอยครับ ยกเลยขอตัดภาพครับขอตัดภาพมาดู 8E บ้าพลังเรา ลากออก เรียบ นี่ดันไปแบบนิ่มๆครับ โอ้ทรงหล่อเลยเหมือนเจ้านำโชคครับ แต่บังตอเลด แก้มเลด ฮิโนเมก้าครับ ยูโร3นะ โอ้ขวาลงขวาลง ขวาลง เราจะปิดท้ายกับ 8E บ้าง นี่ ยกเลยครับ สับยกรอๆเลยครับ โอ้ดินไม่น่ายกนะ ดินไม่เป็นก้อนครับดินค่อนข้างจะละเอียด มันไม่ล้างแล้วมันก็ไม่ยกนะ น่โอ้โห ไม่ยกครับ ดินเทง่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ